อ๋อนี่
ครับ
ทุบไปเลยนะ
ลูกเล่
อันนี้ไงนะกันนะ แล้วก็ไฟฟ้าเนาะ
ใจไม่กรอบนี่หรอ
อ๋อนี่ใช่ไม่กรอบหรอก โอ้ทุบเลยอ่ะ เอารถมาขนเนาะ
บางคนกระโดด น่าจะเอาก่อน แต่หอยรถยังมีอยู่นะ
ท่าน
เนี่ยหอยรถยังเหลืออยู่
รถ หายเลยเนี่ย
มันแง่ผมพูดเล่นมันได้พอลงไหม
ง่ายเอาหมด
มันมีไหนเข้ามา มันบ่มีงานเหมือนหรอ
ห้าสิบบาทก็เอา จ้างเงินก่อน
ข้างปอจานเนี่ยมันเอาไว้ข้างมดมาใส่มันยกขึ้นมาขึ้นนี่เลย
ว่ามัน เรียกว่ามันหมดเลยหรอคนความรักของ ตายไปแล้วชุดเลยนะ
แต่เส้นอยู่หมู่สิบนะ
เตี้ยแล้วเนี่ย
มันยิงเงี้ย
ไฟนั่น
โอ้สายไฟมันแล้วนะ
นี่เตี้ยแล้วนี่
เจ้าเตี้ยแล้วเออเนี่ยเจ้าอ้วนลงอุ่นอ่ะ เดี๋ยวแป๊บ
รถกูเตี้ยมีอยู่
เจ้าฮัลโหล มาไป เอ้ยโอ้ยมาเลยมันไปเมินอยู่ เจ้าเจ้า นี่ก่อนเลยเอาของการ
ตอนที่เขาแปลงนี่ประมาณวันที่
เช้าสิบเอ็ดต่อสอง
ที่หมู่สิบพอนะคือวิธีที่รับมันน่ะเออมันเป็นเป็นตัวเขา
อ๋อมันมัน
มันรับแรง
มันแรงแต่ตัวร้อยแล้ว
เป็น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 โลหะทองเหลือง
ปกติแล้วมันซบมันเมินนานไม่เตียเนาะเขาก็เลยบ่ได้มาพอกันบ่ได้สนใจพอถ้าเวลาพาไปทันมาอยู่ถนนพอมามันก็บอกให้หันนะเจ้า ตอนนี้ ซบล่าสุดนี่ประมาณ หลังสงกรานต์ เนาะ
ก่อน
ก่อนสงกรานต์หลังสงกรานต์
เนี่ยสิบสิบสี่สิบห้าสิบสามสิบห้าเนี่ย
เจ้า นั่นน่ะเจ้า
เนี่ย
ก็เลยบ่มีซบแผนเจ้าบ้านก็เลยบ่ได้มาพอตอนนี้ว่ามีอย่างเกิดขึ้นห้อง น่าจะเป็นช่วง ช่วงหลังๆนี่ฝนมันตกตลอดเนาะตกเมื่อคืนตกขนาดนักเลยนะแล้วเขาก็บ่ได้
สามเดือนก่อน
เจ้า สามเดือนเลย
เมษาเนี่ยเมษาเนี่ย
ข้างนี้เป็นป้าทองเหลืองหมดเลย
กว่าแล้วก็สิบวัน
ทองเหลือง เจ้า สูงประมาณ มัน จะเสียนไปถึงแพร่กันนี่
บ่ถึงบ่ถึงรับเสียนอยู่แหมสักฝ่ามืออาจจะถึงบนนะ
มาถึงเนาะ อืม
โอ้
โอ้
เป็นเมฆพุ่นกัน
ประมาณประมาณสี่ฟุต
เออฮะ
สี่ฟุตหรือห้า
สี่ฟุตเลยคนเนี่ยน่าจะถึงประมาณนี้
ถึงครับ
ครึ่งน่ะดำๆน่ะนั่นน่ะ
ฮะ
ที่ดำๆนะ
เออ
ดำๆน่ะ
ประมาณประมาณตรงนี้อยู่ปะใหญ่แต่
ช่วงเนี้ย
เก็บเก็บเมตร
ครับลอดสายสิญจน์ลักษณะเปิ้นอยู่ปกติ
อ่าเนี่ยเนี่ยประมาณแปดสิบอ่ะแปดสิบอ่ะ
หน้าตัดก็เป็นสาวนิ้วพุ่นกัน
ผ้าทองเหลืองหน้าตักสาวนิ้วเจ้า ที่หายไปเนี่ยนะเป็นทองเหลืองทั้งทั้งทั้งองค์เลยเจ้า
ทองเหลือง
แต่เขาเพิ่งมาหู้ตัวกันตอน
ข้าววันนี้
วัน
ตอนวันนี้ตอน
วันเนี้ยเนาะวันเนี้ย
ตอนเช้าวันนี้ครับ
วันนี้
วันเจ้าวันเนี้ย พอดีเปิดจะมาเพลมาอันทำความสะอาดศาลาเผื่อจัดงาน งานศพเนี่ยก็เลยมาหันกันเจ้า คนหันคนแรกก็คือสัปเหร่อ
ฉันนึก
อาจารย์พออาจารย์ เข้ามาหันก่อนเลยแจ้ง
แล้วเบื้องต้นนี่คือคนร้ายนี่มันมีพฤติการจะไดของครับ
อันนี้
โอ้โห
อ๋อตอนนี้ตอน มันจะมี โต๊ะวางอยู่นี่สองตัวเจ้า
อ๋อมันง่ายโต้เขากะ
เราเอาเราแล้วมีตัว
เออมันง่ายโต้เขา
ตัวตัวนี้ตัว
ตัวนี้อยู่นี่ สองตัวนี่อยู่หัน
วางอยู่นี่
สองสองสองตัวนี่อยู่นี่
น่าจะหวานเรื่องออกหมดเลยแต่มันไม่ใหญ่มาอยู่ตั้งนี้เจ้าน่าจะ
ตัวอยู่นี่อยู่นี่ตัว
รถน่าจะเอาเข้าตั้งนี้มา
อยู่นี่ตัวอยู่นี่ตัวแล้วมันเลือกออกไป
เจ้า เข้าเท่านี้ก็น่าจะปุ่นนะเจ้าเข้ามาเนาะ
ก็ยังหันหอยรถ
ปุ่นนะมา อันนี้มันเป็น
ต้อง บ่มาคนเดียวแล้วเนาะ
คนเดียวจะมาได้แล้วต้องต้องหลายคนแล้ว
มีร่องรอยรถยนต์มั้งครับ
มีเจ้า เนี่ยหันหัวมันต้องอุ้มอยู่พอรถเข้ามาด้านหน้าเนี่ยมันนั่งก่อนมันเอานี่เลยแล้วนี่เอามันยกโต๊ะเอาออกยกยกโคเหลี่ยมนี่ออกเนี่ย
ยายยายมัน
ตัวนี้ก็คนนี้อีก
โอ้มันมันเลี้ยวหลายนั่นแหละพอพอเลี้ยวมันน่ะ
คุณรุดคุณรุดคุณน่ะคุณกับแม่เออ
กว่ารถเลยเนี่ย ไปดูว่ารถมันนะ
คุณคุณกับแม่มันขับรถนี้
เนี่ยแต่มัน มันเข้าได้มันก็มั่วอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมันเข้าได้ เพราะมันโต๊ะเขาขวางอยู่
นี่นี่
นะเนี่ย
เนี่ยห้อยมาเจีย
ไม่ใช่บ่มีไขมันเนาะ
ไม่ได้บอกกี่เมินห้อยบอก
มันมีเจ้าก็มา เขาเขามัวนี่กันด้วยเนาะ
ถึงเดือนบืนเนาะ
บ่มีไข่เยอะทับมาแล้ว เอาข้างเข้าไปยอเลยนั่นน่ะเนาะยกโต๊ะจากออกหมดเลยเนี่ย
เขากูนี่
ได้ครับ
เอามายายมันเป็นไฟ
โหมันขนาดมามันขนาดเลยอันเนี้ยประมาณสี่เดือนละสี่ว่าโดนลักไปนะเอามาติดทุกครั้งตามหายติดครั้งทุกครั้งตามหายจนล่าสุดเจ้าบ้านต้องใจแบบแบบลื้อออก
อืม
เอามาเอามาใจปุ๊บเอากลับไปก่อนแล้วมีงานใหม่ก็เอามา มารู้เข้ามันมันเป็นมันเป็นปัญหาแล้วเข้าออกเนาะคนก็เลยคิดแต่เนี่ยของใหม่โดยเอาไม้มาติดแก้กับสายไฟไว้เจ้า เลยเอามาเป็นแบบเนี้ย แต่เขาก็บอกหูเนาะว่าคนรักเนี่ย มันจะมาใจเอาสายไฟกอมันหันหันตอนนี้มันหันใจอันนี้สรุปก็เลยปุ๊กลับมาเอาเพราะที่มันหายนะเจ้า แต่ไม่ปัญหามันละตีเจียละเจ้าจำได้ยังนะ
ไฟไฟนะครับ
เจ้าสายไฟเนี่ยตีเจียละ มันไปเกี่ยวไปไก่นะมันเอาจากเนี้ยเราไปมันมีห้างส่งทุลาย เอาไปปอกหลอกละหลักฐานนั่นนะเอาปอกเอาใส่ไปเนี่ยตายเนี่ย ก็บ่ฮู้เหมือนกันพอกะว่าคนบ้านเฮาของก็บ่ใจ
แต่บอกเคยจับได้
สี่ครั้งนี่นะที่ผ่านมาบ่เคยเลยที่ว่าจับได้ มีแต่สงสัยมันได้แต่เฮาเฮาบ่หันเขาเนาะ
ทำไมในบ้านน้อง ไม่หางล้ำนะ
ผมไม่ก็
มันก็ช่วยไปได้หลายอยู่เนาะกลัวมันจะนี่
เออ บอกมา
ขอพีวีก็หายตึงโถตึงสาย
พอท่อก็หาย อืม
ครับ
รอดต่อด้วยวิธี
ผมว่านะถ้า เขาหายไปแล้วมันซื้อเขามาไป สมมติ แล้วถ้าเขามาซื้อเขาปูนว่าเขามาหาวิธีอ่ะเดี๋ยวมันนี้หายแน่ ครับ
กลัวช่วงฝนเนี่ย
ผมกลัวช่วงหน้าฝนเนี่ยเพราะว่า
ฝนมันตก
คนจะจ้องแล้วมันไป มีเสีย